อ่ะไปต่อกันเลยดีกว่ายายเมียนค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะยายเมียนเนี่ยจะพาไป2ที่แรกเลยนะคะ
ครับผม อืม
2ที่เลยค่ะที่แรกพาไปวัดไผ่แขกนะคะไปชมการสร้างเหรียญโดยเกจิชื่อดังค่ะส่วนอีกที่ค่ะจะพาไปตามรอยหลวงปู่จือเทพเจ้าแห่งสายน้ำที่เรียกแบบนี้เพราะว่าวัดท่านเนี่ยนะสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ชาวบ้านเยอะแยะมากเลยโอ้โหทั้งสองที่น่าสนใจมากตามยายเมียนไปดีกว่าค่ะ
อืม ครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้เราตามไปดูกระแสแห่งความสุขของชาวบ้านที่พระองค์หนึ่งทำเพื่อชาวบ้านเพราะชาวบ้านให้ข้าวเรากินก็เลยเตรียมหาทุนไว้สำหรับหากเกิดทุกข์ยากเราจะได้มีทุนไว้สำหรับช่วยเหลืออย่างเช่นที่ผ่านมาจึงสร้างเหรียญรุ่นแรกโดยมีคุณป้อมสกลนครครอบครัวและทีมงานจัดดำเนินการสร้างให้ตามวัตถุประสงค์ทุกประการมีเกจิอาจารย์หลายองค์ท่านเมตตาร่วมพิธีและอธิษฐานจิตในพระอุโบสถแถมอาบน้ำมนต์รัตนมาลาแจกน้ำมันสมุนไพรแก่ชาวบ้านนี่แหละบวรบ้านวัดโรงเรียนอยู่คู่สังคมไทยแบบเอื้อเฟื้อเจ้าค่ะท่านผู้ชม
หลวงปู่สมบูรณ์วัดลำพังปองอายุ103 ปีนะครับท่านเป็นสุดยอดเกจิแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ไม่มาขาดหลวงปู่ทูบไม่ได้หรอก
เกิดความเจริญก้าวหน้าในบารมีนะ
ครับวาระที่3เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ดุสิตวัดไผ่แขกสุดยอดเข้มขลังเข้าไปติดตามในกลุ่มหลวงปู่ดุสิตได้เลยครับเข้ากลุ่มพี่เสือก็ได้ครับ
ครั้งที่แล้วว่าคนเยอะแล้วครั้งนี้เยอะกว่าเดิมอีกเพราะว่าวันนี้ได้เกจิดังๆทั่วสุพรรณมาเกือบหมดหลวงปู่ทูบวัดน้ำขาวหลวงปู่ทวนรองเจ้าคณะจังหวัดก็มาหลวงปู่ดุสิตนี่ขาดไม่ได้เลยเกจิทุกองค์ถือว่าคุณภาพแล้วก็พิธีเข้มขลังมาก
ยันเนี่ยเราเขียนให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแต่ทำอะไรก็อย่าขาดสติอย่ามานั่งนอนรอวาสนาก็ต้องไปทำมาหากินด้วย
สาธุ